สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ไหหลำ โกเผ่งนะครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายร้านนี้เป็นร้านที่ขึ้นชื่อของอำเภอเชียงของมาอย่างยาวนานเหมือนกัน ตามในร้านที่เขาเขียนบอกว่าเปิดมาตั้งแต่พุทธศักราช 2506 นะครับ ผมก็ผ่านไปผ่านมาหลายครั้งแต่ยังไม่มีโอกาสได้ลองชิมวันนี้สั่งไก่สับมา1จานนะครับ กับข้าวมัน มากับครอบครัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมไก่เอาไก่เพียวๆดูก่อนยังไม่ได้ จิ้มกับน้ำจิ้มอะไรดูนะครับ เนี่ย ไก่ก็นุ่มนะครับ เป็นสูตรข้าวมันไก่ไหหลำไก่ซึ่งเป็นไก่ติดหนังนะครับสับมาพร้อมกระดูกเขาไม่ได้แยก กระดูกเหมือนบางร้านน้ำจิ้มเท่าที่เห็นดูก็เป็นน้ำจิ้มมีพริกมีขิงนะครับเดี๋ยวผมจะลอง กินกับน้ำจิ้มดูว่าน้ำจิ้มรสชาติเป็นยังไงบ้างเขาตักน้ำจิ้มมาให้เลยนะครับเป็นน้ำจิ้มถ้วย ขิงกับพริก มีน้ำซุปด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองชิม ดูว่ารสชาติข้าวมันไก่ที่เลื่องชื่อของอำเภอเชียงของรสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อน น้ำจิ้มถูกปากอยู่นะครับ เห็นเขียนไว้ว่าเป็นไก่สับจานใหญ่150 บาทจานเล็ก100 บาทนะครับ ข้าวมันเปล่าข้าวสวยจานละ10 บาท สำหรับน้ำจิ้มก็เติมได้ไม่อั้นนะครับเมื่อกี้หมดไปแล้วถ้วยหนึ่งทางเจ้าของร้านก็มาเติมให้ผมสั่งไก่สับเพิ่มอีกจานหนึ่งนะครับอร่อยอร่อยจริงๆใครมาเชียงของถ้าไม่ได้มาชิมถือว่าพลาดเลยนะครับข้าวมันไก่ร้านนี้
ไก่กับเล็กเหมือนกันนะเนี่ย
เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ข้าวมันไก่ไหหลำที่อำเภอเชียงของนะครับ มีไก่สับ2จานข้าวมัน3จาน แล้วก็มีแม่ผมกินบะหมี่ไปที่หนึ่งนะครับ ค่าเสียหายทั้งหมด 280 บาท มีจ่ายคนละครึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ตามป้ายที่เห็นนะครับ ในร้านมีรายการทีวีหลายหลายร้านเข้ามาถ่ายที่นี่ ถือว่ามีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ ร้านข้าวมันไก่ ไหหลำเชียงของนะครับสำหรับ ใครที่เข้ามาเที่ยวที่นี่อย่าลืมแวะมาชิมนะครับข้าวมันไก่ไหหลำน้ำจิ้มอร่อยน้ำซุปอร่อยข้าวมันนุ่มหอมรับรองจะติดใจแวะเชิญได้ครับขอบคุณนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ